หลังจากที่ ผมได้ทำการปล่อยโปรแกรมเวอร์ชัน 2.1 ออกไปก็มี คำถามเกี่ยวกับการนำข้อมูลออกไปใช้ว่าจะนำข้อมูลออกไปใช้ยังไงนะครับ ในโปรแกรมตัวนี้ผมได้ ทำการสร้างเมนูตัวหนึ่งไว้สำหรับที่จะนำข้อมูลในส่วนของผลการเรียนคะแนนพวก การผ่านคุณลักษณะพึงประสงค์อ่านคิดวิเคราะห์นะครับ การแก้ไขผลการเรียน มีอยู่ 5 ตัวที่จะ สามารถนำออกไปใช้ได้ที่ผมได้กำหนดเมนูไว้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ ข้อมูลโรงเรียนนะครับ ข้อมูลโรงเรียนจะมีเมนูหนึ่งก็คือเมนูส่งข้อมูลออกนะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการบันทึกข้อมูลนักเรียนหรือว่าประมวลผลนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ ในส่วนตัวนี้นะครับในการที่จะ ส่งข้อมูลออกนะครับ เริ่มต้นเอาไปคลิกที่คำว่าส่งข้อมูลออกเลยนะครับ เมื่อเรากดที่ส่งข้อมูลออกเราจะได้ หน้าจอขึ้นมาก็คือตำแหน่งที่เราต้องการจะบันทึกข้อมูลไว้นะครับ การส่งข้อมูลออกในตัวนี้ก็จะเป็นการส่งข้อมูลออกในลักษณะของไฟล์ text นะครับ ไฟล์ text หรือว่าไฟล์ข้อความนะครับ ในที่นี้ผมขอตั้งชื่อว่า ชื่อวิชาคอมนะ คอม ชื่อคอมนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกไปนะครับโปรแกรมก็จะบอกว่าส่งออกไฟล์ไปที่ ตำแหน่งที่เราบันทึกนะครับ แล้วก็คือชื่อไฟล์นั้นชื่อว่า com.text นะ .txt นะครับ หรือว่าไฟล์ข้อความนะครับ แล้วก็กดตกลง เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการ เสร็จขั้นตอนการ ส่งออกข้อมูลนะครับ แล้วเราจะนำข้อมูลในส่วนนั้นไปใช้ได้ยังไงนะครับ เราไปดูที่ my document ที่เราส่งออกมานะครับ คือ com ไฟล์ com แล้วก็เปิดไฟล์ com ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ com ขึ้นมาเราจะเห็น ส่วนของข้อมูลที่เราส่งออกมานะครับ ในช่วงช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นคะแนนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผลการเรียน ต่อมาก็จะเป็นในช่วงนี้ ก็คือเป็นส่วนของการแก้ไขผลการเรียนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ถัดมาก็เป็นอาชีพวิเคราะห์นะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่เราส่งออกแล้วเราจะนำไปใช้ได้ยังไง เพื่อความสะดวกนะครับ ผมแนะนำให้เรา เปิด Microsoft Excel ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้ากรณีให้เราย่อลงนะครับ เราก็จะเห็นส่วนต่างๆของเมนูปกตินะครับ ต่อไปเราไปที่ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลแล้วก็ไปที่นำเข้าข้อมูลจากภายนอก ก็คือเลือกไปที่จากข้อความนะครับ ก็คือข้อความก็จะเป็นไฟล์ text นะครับ ให้เราไปที่คอมนะครับ แล้วก็นำเข้าข้อมูล ต่อจากนั้นให้เราดูที่ ภาษานะครับ ดูแหล่งที่มาของแฟ้มนะครับให้เราเลือกที่เป็นภาษาไทยนะครับ ไทยนะครับ ไทย Windows ก็ได้ ไทย Mac ไทย Windows ดีกว่า ไทย Windows นะครับ แล้วก็ถัดไป ก็จะมันก็จะแบ่งช่วงคอลัมน์ให้นะครับ แล้วก็ถัดไปแล้วก็เสร็จ ตกลงครับ นี่ก็คือเป็นการนำข้อมูลเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถ Copy หรือว่าตกแต่งได้ ตามปกตินะครับ นี่ก็คือเป็นวิธี การที่จะนำข้อมูลออกจากโปรแกรมครับ